อะโลสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันอีกแล้วนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม yandere simulator นั่นเองค่ะวู้ฮู้ ขออภัยนะคะช่วงนี้เสียงแหบนิดนึงเพราะว่าอัดเกมจนเสียงจะแหบหมดแล้วนะคะ คือตอนนี้เนี่ยเราก็มาเล่นเป็นเรียวบะหรือว่าคุณแม่ของน้องยันจังของเรานั่นเองค่ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมาดูศัตรูของเราคนต่อไปกันว่าจะมีใครนะมาแย่งสุดที่รักของเราไปได้ ครั้งนี้รู้สึกว่าศัตรูของเราเนี่ยจะไม่ธรรมดาด้วยเพราะว่าเนื้อหอมน่าดูเลยแหละเอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะคะ อย่างแรกที่ฉันจะต้องทำเนี่ยก็คือเดินวนรอบตัวเองทีนึงแล้วก็ไปโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์ซะด้วยสิ ขอให้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเราด้วยเถอะ เฮ้ยมาโรงเรียนอีกแล้ว วันนี้เนี่ยฉันก็เหมือนเดิมเลยอะต้องมาเจอคนที่ชอบเนี่ยยืนคุยกับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เมื่อกี้ ได้ยินอะไรแบบ แปลกๆ เหมือนเขาจะทำปิ่นโตให้กันด้วยแฮะ ดีเลย ฉันคิดว่านายคงจะชอบมันนะ เออ ขอบคุณมากเลยนะ ยังไงก็เดี๋ยวฉันเนี่ยจะกินตอนพักเที่ยงละกัน ได้ดิ แล้วตอน5 โมงเย็น5:15เนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้รู้ไหม โอเค เอาตามนี้ละกัน เฮ้ย ยายนี่มันเป็นใครอะทำไมมาคุยกับผู้ชายที่ฉันชอบได้ล่ะเนี่ย สวัสดี เธอชื่ออะไรหรอ เราจะคุยอะไรดีอะรู้สึกว่าเมื่อกี้เขาคุยเรื่องเป็นโตะเอาเรื่องอาหารแล้วกันว่าจะชอบไหม ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะชอบนะทุกคน เราลองถ่ายรูปดีกว่า เอ้า เออลืมไป นี่มันยุคเก่านี่นะ มันถ่ายรูปไม่ได้ โถเอ้ย เฮ้ย เนี่ยแหละศัตรูของฉัน น่าจะมาแย่งรุ่นพี่ไปจากฉัน ตอนแรกฉันก็คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนฉันได้ซะอีก เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวฉันจะลองดูพฤติกรรมนางก่อนแล้วกันว่าตัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อมูลนักเรียนนี่ โหยดีนะเนี่ยที่สมุดจดของฉันมันมีข้อมูลนักเรียนทั้งหมดเลยอะรู้สึกผู้หญิงคนนี้ เอ้ยนี่ไงคนนี้ ชื่อ คากุยะ วากาอิซุมิ คากุยะ โอเค 2/1 คากุยะ 2/1 ทุกคนจดจำไว้นะคะว่าผู้หญิงคนนี้นั่นแหละ ก่อนอื่นเลยเนี่ยฉันขอเปลี่ยนรองเท้าก่อนละกัน เข้าเรียนมาก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ แล้วก็สังเกตพฤติกรรมของนางไว้ หน้าตาก็ดูน่ารักดีแหละ แต่ว่าความคมเข้มเนี่ยสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ หรือว่ารุ่นพี่ของฉันเนี่ยจะชอบผู้หญิงผมสั้นงั้นหรอ บ้าน่ะ ไม่หรอกมั้ง รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะเรียนห้องเดียวกับเราด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันสิว่าเราจะทำอะไรกับเขาได้บ้าง รู้สึกว่าเขาจะมีการให้ปิ่นโตกันด้วยอ่ะวันนี้แล้วก็ คือตอนเย็นเขาจะนัดเจอกันน่ะ โอ้โห แย่จัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของแบบนี้เนี่ยเรามีทางแก้ไขเสมอ ตอนนี้คงยังไม่สายไป เพราะได้ข่าวมาว่าวันศุกร์คากุยะคนนี้เนี่ยเขาจะ แอบบอกรักรุ่นพี่ด้วย เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนที่อยู่ห้องเดียวกับเรานี่นา หรือว่า ผู้ชายคนนี้จะ แอบรักคากุยะอยู่งั้นเหรอ โอ๊ยดูดิ เดินตามต้อยๆเลยอะ เอ๊ะ เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ประธานนักเรียนเป็นผู้ชายด้วยล่ะทุกคน ว้าว ไหนดูซิ มีหนังสือ เฮ้ย แอบอ่านไดอารี่นางดีไหม ลองอ่านดูดิ อุ้ย อันนี้เด็ดมากเลยอะทุกคน คือคากุยะเนี่ย เขาก็จะมีบอกทั้งความชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบนะคะ คากุยะจะชอบทำอาหาร ชอบเพลง กีฬา การทำสวน แล้วก็ชอบแมว แต่ว่าที่จะไม่ชอบก็คือเรื่องดราม่า แล้วก็พวกวิทยาศาสตร์ วิดีโอเกม อะไรอย่างงี้นะคะ ต่างๆ แล้วก็ความรุนแรงก็จะไม่ชอบด้วย แต่ว่าเราสามารถเรียนรู้เรื่องราวที่เป็นความลับของเธอได้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำการ gossip หรือว่าเอาไปนินทานั่นเองเนาะ รู้สึกว่าคากุยะเนี่ยจะ memory ไว้ในนี้ว่า ฉันนอนไม่หลับเลยอะ เพราะว่าฉันค่อนข้างกังวลมากๆ เกี่ยวกับ Evil Photographer หรือว่าช่างภาพปีศาจคนนั้นน่ะ เฮ้ย ช่างภาพปีศาจงั้นเหรอ มันต้องมีเงื่อนงำแน่นอนล่ะทุกคน โอเค ฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฉันจะต้องหาประเด็นเพิ่ม โอ้ หล่อชะมัด ขอโทษนะคะ ขอตัวก่อนละกัน พอดีว่าตอนนี้ไม่ว่างอะค่ะ เมื่อกี้เนี่ยล็อกเกอร์ของคากุยะอยู่ตรงไหนกันนะ โอเค อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันส่งจดหมายหาเธอก่อนดีกว่า เรื่องเกี่ยวกับ Evil Photo นี่ มีหัวข้อขึ้นมาด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Evil Photographer หรือว่าช่างภาพปีศาจคนนั้นนั่นเอง ได้โปรดเถอะนะมาพบฉันที่ ที่ไหนดีล่ะ รูฟท็อปแล้วกัน ตอนเวลา 7:15 โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยฉันก็แค่ต้องไปหาคากุยะก่อนนะคะทุกนั่นไง มาแอบยืนนินทาอะไรกันอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ คากุยะฉันมีเรื่องจะบอกอ่ะ คือตอนนี้มีคนเอาจดหมายไปส่งในล็อกเกอร์เธอไปดูเลยนะ จริงเหรอ เฮ้ย ใครนะ เดี๋ยวฉันไปดูก่อนแล้วกัน น่าขนลุก แหม เธอจะคิดหรือเปล่านะว่าจะเป็นรุ่นพี่แอบดูเธอ เป็นไปไม่ได้หรอกนะ เอ๊ะ พี่คนนี้มองอะไรอ่ะ ช่างเถอะ ตอนนี้เนี่ยฉันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะกว่านั้น ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันว่าฉันต้องไปพบเขาสักหน่อยแล้วล่ะ เรียบร้อยค่ะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราก็แค่ต้องวิ่งตามเธอไปนะคะ เพื่อที่จะได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า Evil Photographer นั้นน่ะคืออะไรกันแน่ ถึงทำให้เธอนอนไม่หลับแล้วก็ซีเรียสถึงขนาดเนี้ย มาแล้วมาแล้วทุกคน
Okay,
ไดอารี่ของ เธออ่ะ
I picked it up in my bag.
ในกระเป๋าว่าคือขอโทษนะฉันหยิบมา
I accidentally saw what was written on one of the pages.
อ่านอ่ะ แล้วฉันก็เห็นเธอเขียนบางอย่างเอาไว้ในหน้ากระดาษนั้นด้วย อะไรบางอย่างเกี่ยวกับ Evil Photographer อ่ะที่ทำให้เธอ
Evil photographer?
กังวลน่ะ
Are you in danger?
มันอันตรายมากเลยเหรอเธอต้องการความ
Do you need help?
ช่วยเหลือไหม
Please, tell me what's going on.
บอกฉันได้เลยนะเผื่อฉันจะช่วยเธอได้อ่ะ ฉันก็อยากคุยกับใครสักคนหนึ่งเรื่องนี้เหมือนกันนะ คือฉันก็ต้องการความช่วยเหลือ คือในโรงพยาบาลบ้าแห่งหนึ่งอะนอกเมืองมันดูน่าจะอันตรายแล้วก็มีผีด้วยอะเพื่อนของฉันได้มีการท้าทายความกล้าด้วยการให้ฉันไปโรงพยาบาลบ้าแห่งนั้นตอนกลางคืนอาทิตย์ที่แล้วอะฉันก็รับคำท้าแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลบ้าแห่งนั้นตอนกลางคืนนะ แต่พอสำรวจที่นั่นสักพักเนี่ย ฉันกลับเจอผู้ชายคนหนึ่งถือมีดเข้ามา เขาเข้ามาในห้องพร้อมปิดประตูขังฉันกับเขาไว้แค่2คน และเขาเนี่ยก็บอกให้ฉันถอดเสื้อผ้าออกด้วย เขาไม่ได้แตะต้องตัวฉันนะ แต่เขาถ่ายรูปฉันไป ผู้ชายคนนั้นมีกระเป๋าใบหนึ่ง ฉันเห็นข้างในว่ามีรูปผู้หญิงคนอื่นอยู่เหมือนกัน เขาอยู่ในโรงพยาบาลบ้านนั้นทุกคืน เพื่อรอให้ผู้หญิงอย่างฉันเข้าไปท้าทายผี และบังคับให้เราถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ฉันหนีแล้วก็หยิบเสื้อผ้าออกมาได้ แต่ฉันกลับนอนไม่หลับเลยสักคืน
Why don't you call the police?
แล้วทำไมเธอถึงไม่โทรหาตำรวจอ่ะ คือฉันไม่อยากให้ใครเห็นรูปนั้นน่ะ ฉันก็เลยไม่อยากโทรหาตำรวจอ่ะ คือมันน่าอายมากเลยอ่ะ ฉันอยากจะกลับไปที่โรงพยาบาลบ้าแห่งนั้น แล้วก็เผามันซะ มันจะมีกระเป๋าอยู่อ่ะ แต่ว่า คือฉันว่ามันอันตรายมากอ่ะ ที่นั่นน่ะมีทั้งคนจรจัดและพวกติดยามั่วสุมกัน ฉันกลัวว่าถ้ากลับไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรที่มันไม่ดีขึ้นน่ะ
I'll go to the insane asylum.
โอเคเดี๋ยวฉันจะไปเอง
Photographer.
เรื่องการเผารูปอะฉันจะทำให้เธอเองนะไม่ต้องห่วง เธอแน่ใจเหรอ เธอจะไม่เจ็บตัวใช่ไหมอะคือที่นั่นมันอันตรายมากเลยนะ ไม่ต้อง ห่วง
I'm tougher than I look.
เรื่องนี้เนี่ยแต่ฉันจะทำให้เธอเห็นเอง ขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าเธอเผารูปมันได้อะเธอก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะรู้ไหม มันอันตรายมากจริงๆนะ เชื่อใจฉันเถอะ สบายมาก ทุกคนไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องดาร์กแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ คากุยะเนี่ยเขาได้หลงไปในโรงพยาบาลบ้าแห่งหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็กลับไปเจอกับ คนที่อยู่ในโรงพยาบาลบ้าแห่งนั้น แล้วก็ติดกับดัก แล้วก็โดนบังคับถอดเสื้อแล้วถ่ายรูปเก็บเอาไว้อะเฮ้ย แบบนี้เนี่ย เรียวบาคนนี้ยอมไม่ได้นะคะ คือมันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงรับไม่ได้นะคะทุกคน ถ่ายรูปเก็บไว้อะถ่ายรูปแบบที่มันไม่ควรจะถ่ายเก็บไว้อะเอาจริงๆถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นอะ Jubjang ก็สงสารมากๆเหมือนกันนะคะ ตัวแจงเองอะจะเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องการคุกคามทางเพศเลย ไม่ชอบมากๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เดี๋ยวเรียวบะจะจัดให้เองนะคะกุยะ <laughs> หวังว่าครั้งนี้เนี่ยฉันคงจะช่วยเธอได้นะ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นศัตรูของฉันก็เหอะ แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงอะฉันก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยฉันว่านะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปตอนกลางคืนน่ะ ตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบไปเข้าเรียนก่อนดีกว่า เลิกเรียนแล้ว โอ๊ยดูดิทุกคน คาคุยะเหมือนแบบกลัวมากๆเลยนะ ไม่ต้องกังวลนะคาคุยะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ อะไรอะคะ อะไร มองหน้าทำไม อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูก ฉันไม่ได้กลัว อะไร <laughs> โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะต้องกลับไปที่บ้านก่อนนะคะเพื่อเตรียมตัว ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มฉันว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องออกไปที่โรงพยาบาลบ้าแห่งนั้น รู้สึกว่าคาคุยะน่าจะส่ง location มาแล้วนะ เอ๊ะ สมัยนั้นเขามี location กันไหม ส่งแผนที่ก็ได้อะ นี่ไง มี map โรงพยาบาลบ้ามาด้วยแฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าที่แห่งนั้นมันจะน่ากลัวยังไง เฮ้ย นี่ไงเรามุดมาตรงหน้าต่างตรงนี้ ภารกิจของฉันในวันนี้เนี่ยก็คือการเผารูปทั้งหมดทิ้ง มันจะไม่ได้มีแค่รูปเดียวด้วย เพราะว่าผู้หญิงในเมืองส่วนใหญ่เนี่ยก็โดนกับดักนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันต้องค่อยๆย่อง เฮ้ ตอนนั้นมันมีคนนี่นา หวังว่าผู้ชายคนนั้นจะไม่เห็นฉันนะ ให้มันหันหน้าหนีไปก่อนละกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละ บ้าบอใครอยู่ตรงนี้ไม่มีหรอก หันไป หันไป เฮ้ย อยู่ดีบ่นคัน คันอะไรอะ ให้ฉันช่วยเกาไหมฮึ โห ที่นี่มันน่ากลัวแฮะ มันน่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมอะ เพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาลบ้าที่ร้างแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามีผีหรือเปล่า แต่ที่เรารู้ก็คือน่าจะมีพวกคนติดยาอยู่เยอะเลยอะ เฮ้ย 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 มันจะหันมาเห็นไหมเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย ไม่เห็นหรอก ไม่มีคนอยู่ตรงนี้ ดีมาก หันหนีไปเลย เราต้องขึ้นบันไดไปก่อนนะคะ ตรงไหนมีคน เราคิดว่าน่าจะเป็นตรงนั้นแหละ มันไม่เห็นหรอก บ้า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแหละ อุ๊ย มันมา มันมา ไม่เห็น หันไป ห้องไหนวะเนี่ย โอเค เข้าห้องนี้ก่อนละกัน อุ๊ย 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 โอ้ นี่มันโรงพยาบาลบ้าแท้ๆเลยอะทุกคน แล้วยังไงอะ ฉันต้องไปทางไหนต่ออะ โอ้ย หันไป ไม่มีคนอยู่แถวนี้ ออกไปเลยนะ เฮ้ย มันหันไปแล้ว ฉันไปทางนี้ก่อนละกัน อ้าย อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง ใจเย็น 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 อุ๊ย ไม่มีคนอยู่ในห้องด้วยอะ ใครวะน่ะ แอบยังไงอะ แอบยังไงให้มันไม่เห็นนะ เราสามารถนั่งได้นะคะทุกคน ไม่เห็นหน้าบ้า ไม่มีคนอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ดีก็หัวเราะ
Who'd have known it'd be so easy?
ฉันรู้แหละว่า เรื่องนี้มันง่ายมากๆ
Just start a rumor and fly. I'm gonna be so rich.
โหมันเลวมากเลยนะ เนี่ย
Come on.
มันเอารูปผู้หญิง ที่มันแอบ
When's the next one gonna show up?
ถ่ายที่แบบ โดนบังคับให้ถอดเสื้อผ้าไปขาย
I'm tired of waiting.
แล้วมันบอกว่ามันจะรวยด้วยเรื่องพวกนี้นะคะทุกคน ถ้ามันจับฉันได้เนี่ย โอ้ยฉันจะต้องถอดเสื้อผ้าให้มันถ่ายรูปไหมเนี่ย บ้าที่สุดเลย หวังว่ามันจะจับฉันไม่ได้นะ ฉันต้องรีบเผารูปให้เร็วที่สุด รู้สึกว่า กระเป๋าที่ฉันจะต้องทำเนี่ยก็น่าจะอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ถ้าออกไปตอนนี้มันจะเห็นไหมวะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ไอ้แว่น ไอ้แว่นหันไป หลบไป มาแล้ว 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 <gasps> อุ้ยอุ้ยไม่เห็นหรอกป้า ไปมองกระเป๋า
Huh?
เออ ดีมาก ดีมาก
What the hell? How did this happen?
ไปแล้ว ฉันไปแล้ว อุ้ยไอ้ผู้ชายคนนั้นมันยืนมองอยู่อะรูปทั้งหมดเนี่ยก็ถูกเผาไปด้วยนะคะ โอเค มันหันไปตรงนู้นละ หันไปทางนั้นสิ เดี๋ยวมันก็มาหรอกปะโถ ฉันต้องกลับไปทางออกทางเดิม หันไปไอ้หัวน้ำเงิน ดีมาก นั่นแหละ นั่นแหละสิ่งที่นายควรทำ ฉันไปแล้ว เสียวจริงๆเลย จะมีใครเห็นฉันไหมเนี่ย ฉันจะต้องลงมาตรงนี้ก่อน แอบแอบแอบมาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ โอ้ยโอ้ย ฉันไม่ชอบทำอะไรแบบนี้เลยอะตื่นเต้นชะมัด ทุกคนเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ รอบนี้เนี่ย เดี๋ยวบะ คนนี้จะเป็นคนดีให้ทุกคนได้ดู มันไปแล้ว มันหันไปแล้ว ไปแล้วจ้า นี่ไง ห้องเนี้ยแหละ ฉันจะต้องออกหน้าต่างให้ได้ทุกคน ไอ้มันจะเดินมาไหมเนี่ย มันไม่เห็น มันไม่เห็น ออกแล้ว โอ้ โอ้ย หลังจากที่เรียวบะเผารูปนั้น เรียวบะก็ไม่ลืมที่จะหยิบรูปภาพรูปหนึ่งขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะปูฟให้ตัวเองได้ว่าเรียวบะเนี่ยมาที่โรงพยาบาลบ้าแห่งนี้จริงๆ และตอนที่เรียวบะกลับบ้านก็ได้มีการโทรหาคนที่เป็นศัตรูของเรียวบะนะคะ นั่นก็คือผู้หญิงผมสีชมพูคนนั้นว่าเราเนี่ยสามารถทำลายรูปพวกนั้นได้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยคากุยะก็ได้เดินทางมายังที่บ้านของเรียวบะนะคะแล้วก็เห็นรูปที่เรียวบะหยิบมาให้ดู ตอนที่คากุยะได้เห็นรูปนั้นเนี่ย คากุยะก็เลยรู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าเรียวบะพูดเรื่องจริงว่ามาโรงพยาบาลบ้าแห่งนี้จริงๆ แล้วก็เชื่อได้ว่าเรียวบะนั้นก็ได้ทำลายรูปภาพทั้งหมดทิ้งไปแล้วนะคะ และตอนนี้เนี่ยเรียวบะก็จะเอาน้ำชาไปเสิร์ฟให้กับคากุยะที่บ้านนั่นเองเนาะ รู้สึกว่าแหมคุ้นๆเนาะ นั่นไง มีตัวเลือกให้ด้วย ระหว่าง เสิร์ฟชาแบบ ปกติกับ เสิร์ฟชาแบบฝั่งนู้นก็คือใส่ยานอนหลับนะคะทุกคน เชื่อว่าเราทำดีมาตลอดแล้วอะ เราน่าจะสามารถคุยกับเธอได้นะคะ Jubjang จะขอเสิร์ฟแบบปกติแล้วกันนะคะ เพราะว่า เรา เราก็เป็นคนดีเหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะฆ่าคนมาแล้วก็เหอะเราจะได้แบบทดแทนกันได้บ้างเนาะและหลังจากที่เรียวบะ ได้เอาชามาให้แล้วเรียวบะก็ได้ทำการบอกเล่าความรู้สึกลึกๆในใจเกี่ยวกับรุ่นพี่ให้กับคากุยะได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าใจจะแตกสลายถ้าคากุยะเนี่ยจะเอารุ่นพี่ไปจากเธอและเราก็ได้ถามด้วยว่าคากุยะจะสามารถไปจากรุ่นพี่ของเราได้ไหมแล้วตัวของคากุยะเองเนี่ยก็ทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับได้นะคะและทุกวันนี้ เราทั้งสองคนก็เป็น best friend กันแล้วนะคะเย้ สุดยอดในวันนี้เนี่ยฉันบอกเลยนะคะว่าฉันเนี่ยจะไม่มีศัตรูอีกต่อไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เรียวบะกับคากุยะก็ได้เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนซีกันแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าฉันช่วยเหลือเธอแล้วเธอเนี่ยก็ยอมรับที่จะยกรุ่นพี่ให้กับฉันด้วยโอ้ยฉันดีใจมากเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้รุ่นพี่ก็เป็นของฉันแน่นอนละค่ะเราสามารถกำจัดศัตรูไปได้1คนโดยที่ไม่จำเป็นต้องลงไม้ลงมือหรือว่าต้องฆ่าแกล้งกันเลยอะแค่แบบช่วยเหลือกันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยฉันก็จะปล่อยเธอไปแล้วกันนะนี่แบบใสสะอาดมากแบบไม่ต้องฆ่าใครเลยแหละแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการเล่น Yandere Simulator ของ Jubjang ในครั้งนี้นะคะแม่ของน้องยันจังเนี่ยก็สามารถทำสำเร็จไปได้อีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันนะเราจะมีศัตรูคนอื่นอีกหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Jubjang ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะจุ๊บ